โอ้โหเจอบัตเตอร์ไฟโอ้โหเยอะมาก เฮ้ยจังหวะนี้มันต้องตี มีคนหลงมีคนหลง เอ้ยโอ้โหโดนไฟ พริ้วขนาดจะบอกว่าพริ้วขนาดนี้หลบได้หมด ก็หลบได้วะแต่ไม่ได้หลบทุกอันเฉยๆ ไปกัน อ้าวโดนกี่ตัวโอ้โหเราทำไปก่อน ลองแอบก่อนดิ มัวละ เฮ้ยไม่ ยังอยู่ ไป
กราบสวัสดีอีกครั้งครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ Doyser Channel นะครับ วันนี้อยู่กับผมครับดอย วันนี้ผมไม่มีอะไรทำเนาะแต่มีคนเคยบอกว่าอยากเห็นผมเล่นไอเทม ขวาน slow นะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูนะ เป็นเซตไอเทมนี้นะ <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะ ผม ก็คือต้นเกมเราอาจจะแบบอึดๆหน่อยนะฮะ แล้วก็ค่อยมามี damage ท้ายเกมเนาะ เดี๋ยวผมมาลองเล่นให้ดูนะว่ามันจะหนืดขนาดไหนนะ ครับ เดี๋ยวไปดูกันในตัวเกมดีกว่าครับ เหมือนตานี้เราจะเจอเห็ดเนาะ นินโอ NeoEs นะ อันนี้ น่าจะทีมแข่ง เรามาลองไอเทมอะไรก็ไม่รู้ด้วยเนี่ย เจอนัมแบร์เรนแบร์ โอ้ แต่ละตัว บิวนี้จะรอดไหมเนี่ย ถ้าบิวนี้ไม่รอดนี่ต้องเปลี่ยนการคันแน่ๆ เขาเป็นเมด3ตัวเลยนะ สงสัยจะเปลี่ยนบูกันเวทแทนแล้ว สงสัยต้องให้เขาไปช่วยกันคลิป เราเจออันดับ8เนาะ เขาคงไม่ธรรมดานะ อย่างไรก็มากันไว้ก่อนเนาะ มาแล้ว ขู่ไว้ก่อนเนาะ โอ้โห เราเก็บอันดับ8ได้ก่อนเลย อันดับ8ก็ตายเป็นนะฮะ คนนะ เรารีฟาร์มกันดีกว่า เราฟาร์มก็ประมาณนี้นะ1 นาที 20ก่อน30หน่อยๆนะ โอ้โห เจอบัตเตอร์ไฟนะโอ้โหเยอะมาก เฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้มันต้องติ มีคนหลงมีคนหลง เอ้ยโอ้โหโดนซ้าย อันดับ8แล้วไงอันดับ8แล้วไง แต่คือเราก็ไม่เปิดมังกรนะเราแยกดันดีกว่า คือจังหวะนี้ มันก็มังกรได้แต่เราไม่มีดูดเลือดมันจะสุ่มเสี่ยงมากๆเลยถ้า เจอเชี่ยอะไรขึ้นมากลางคัน เราก็เรียกเพื่อนเข้าไปมังกรนะ ได้ปะวะน่าจะได้นะ โอเค เยี่ยมยอดนะ แบบตันเมื่อกี้ถือว่าเป็นบวกไฟที่ดีมากของเราเลยนะ ได้เปรียบแบบว่าสุดๆนะ เราฟาร์มนี่ขึ้นบัฟฟ้าต่อเลยนะ ใกล้มือรีบเก็บไปกัน ตอนนี้เรามาเล่นนาคอสายแทงนะ น่าจะได้นะเพราะทีมเรามี เขาเรียกว่าอะไร fighter 2ตัวเนาะมันก็จะไม่ค่อยมีแทงอยู่แล้ว เราก็เป็นนาคอสายชงอีกตัวหนึ่ง เพื่อนโดนนะ ต้องบอกก่อนว่า ฝั่งเขาก็ เล่นดีนะ เราจะแยกดันเนาะ ขึ้นบูทกันเวทแทนนะ ว่าเขาถอยนะเดี๋ยวเราแยกดันให้ อีก50วิมังกรเนาะ ตอนนี้แล้วก็ชิวๆไป ไม่มีคนมาแล้วก็ดันนะ บ้านแหกนะฮะ ยังไม่มีใครมาเนาะ ก็บ้านเอาให้บ้านแหกไปเลยเนาะ ออกมาแล้วโอ้โหเลือดน้อยๆก็มาได้นะ พริ้วขนาดจะบอกว่าพริ้วขนาดนี้หลบได้หมด ก็หลบได้วะแต่ไม่ได้หลบทุกอันเฉยๆถอยกัน อ้าวได้ผิดตัวโอ้โหตัวทำไปก่อน รอไงเขาดิ โอ้มัวละ เฮ้ยไม่เออ ยังอยู่ ไป สดมากตอนนี้ <laughs> ปกติก็เป็นคนสดงี้แหละเนาะ บ้านมีไม่กลับนะตั้งค่า เห็นว่าอะไรเป็นไปได้ก็แล้วก็ลองทำให้ดูเนาะ เอ้ยอยากได้บัฟอ่ะ ขอได้ไหมอ่ะขอได้ไหมเรือบัฟหาย ไม่เป็นไรกลับบ้านก็ได้แหม ต้องบอกเขาว่ามานาไม่มีแต่ก็ไม่มีไม่ได้ตั้งไว้นะ เขาว่าเดเฟน ตอนนี้เราได้เนี่ยเนาะ เดี๋ยวขึ้นนี่ก่อนขึ้นคอนโซลก่อนเนาะ ทีมเราตอนนี้ได้เปรียบสุดๆเนาะ ทำอะไรก็ได้นะ เกิดละ มาแกงกายแบบได้ทำ damage เยอะมากโอ้โห7ตัวเลยนะรวยกันเลยตอนนี้ มาดูการฆ่า mage กันดีกว่าโอ้โหเหนื่อยขนาดนี้ ชิวๆโอ้โหเขาวิ่งไล่กันแบบว่า ไล่อะไรทำมากฮะ สงสัยเขาจะมาลองตัวป่านะ โอ้โห ผมว่าตัวมันก็น่าเล่นเหมือนกันนะเซนกาเนี่ยถ้ารอปรับ patch หน่อย มันน่าจะเก่งเนาะมันชิงได้2รอบนะ patch ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย ตอนนี้เราอยู่กับ mage 3ตัวตรงกลางนะ มีใครผู้โชคดีในป่าไหมเนี่ย จึ๊บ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 มาแล้ว เอาหาไม่เจอบับหายบับหาย นี่ ตึ๊บ โอ๊ยไม่ทันหลบไม่ทันโอ้โหสวยแล้วบายบาย อุ้ยหลบ หลบหลบออกมาแบบพลิ้วๆเนื่องจากเราพลาดนะเมื่อกี้ อยาก ไม่ว่าจะเล่นสายไหน โดดค่อยติ เพื่อนตายเป็นหนึ่งฮะ โอ้โหดูของสโล สโลโอมาเมืองเดิน ลบ จะหนีไปไหน อุ้ยโดน เมดอย่างนี้เขากันบ้านดีมากนะระวังนะโอ้โห ถอยออกมาเถอะ มันบ้านเขานะ ข้อเสียข้อดีของเมฆพวกนี้มันกันบ้านดีมากนะครับถ้า ใครไม่รู้นะว่ามันหนีไม่เก่งแต่มันดียังไงก็คือมันกันบ้านง่ายมากครับเมฆพวกนี้ ยิ่งอาเซนกานี่น่าเล่นมากนะครับแพทใหม่ที่กำลังจะมา สำหรับทุกคนที่ดูอยู่นะครับ Rune ผมแปะใต้คลิปเนาะ หวังว่าผมจะเห็นคนถามเรื่อง rune ผมน้อยลงนะ <laughs> มาได้แล้วได้คอนสโลแล้ว จากคำเรียกร้องของใครบางคนนะ อยากเห็นคอนสโล ผม test เรื่องความเร็วให้เนาะ แต่มันก็นับยากเหมือนกันนะนิดนึง เฮ้ยเจอเห็ดโอ้โหหนืดหนืดหนืดสุดๆหนืด หนืดมากหนืดแต่ไม่ต้องเดิน มาดูนะครับว่าหนืดขนาดไหนฮะ หนืดมากเมื่อกี้ถ้าใครดูดีๆวัตไฟไม่ต้องเดินเลยนะโดน มันเป็นคอนสโลเนาะแล้วมีเสื้อน้ำแข็งอีก แถมเรามีบัฟแดงด้วยนะนี่อันนี้คือมุมที่โดดขึ้นไปตีได้ฮะแล้วปลอดภัย นะคอใส่แทงเรายังไง นี่โอ้โหสุดยอดอึดนิดนึง เฮ้ยเฮ้ยถอยมาก่อนโอ้โหโดนเด้งๆอย่างนี้ เอ้ย โอ้โหจะยับเอาจะยับเอา โอ้โหไม่รอด หวังว่าเราจะไม่โดนสวนแบบบาซ่านะโต้กลับ บัตเตอร์ไฟปั่นไป5 ทิกเลย เขาเล่นสายแทงกับบัตเตอร์ไฟเนี่ยเพราะเนื่องจากทีมเขาไม่มีแทงนะเขาต้องออกเป็นขวาน เลือดแทน ดาบแดงนะ เดี๋ยว patch หน้าเตรียมเจอกันนะฮะอาเซนกาน่าจะกลับมานะ ความคิดผม จากที่ผมเช็ค skill ดูแล้ว เป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจสุดๆนะฮะ ตอนแรกมันก็น่าสนใจถ้าติดอย่างเดียวคือมันต้องมี ulti ไม่งั้นมันจะ stun passive ไปไม่ได้นะ เพราะกว่าจะ stun ได้ก็ต้องรอ cooldown สองท่ามันหมุนมาชนกันอีก ซึ่งมันนานเกินไปนะ ตอนนี้เราได้ดูดเลือดแล้วเนาะ อย่างน้อยแล้วก็มีเลือดให้ดูดแหละ แต่จะไม่ฟันแรงมากเนาะ เอาแบบ ธรรมดา แต่ตอนนี้วิ่งเร็วมากนะแบบไล่ใครก็ได้ตอนเนี้ย ขอให้บอกนะ จะไล่ให้ ปกติก็ไล่เก่งอยู่แล้วเนาะ ตอนนี้แบบ มีทั้งวิ่งเร็วจากไอ้นั่นอะไร วิ่งเร็วจากไอ้นั่นแล้วก็ slow จากของอีกนะฮะ ไปทันไหมเนี่ย โอ้ โหหนืดมาก โอ้โหดูหนืดขนาดนี้ แทงเลย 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 จบแล้วนะฮะ ก็จบไปเกมหนึ่งครับ สำหรับ นาคอสใส่แทงที่ผมเอามาลองเล่นแบบขำๆให้ดูเนาะ แต่ดันเจอไม่ขำนะ อุ้ย ไม่ได้ MVP นะ แพ้ไป 0.4 แต้ม แต่เรายังทำ damage เยอะสุดเนาะ ไม่เป็นไร ตอนนี้เจอ top 8ด้วยนะ NeoEs นะ ตัวจริงก็วะ ใครรู้ตัวจริงก็บอกด้วยละกัน คลิปนี้ก็ เอาแค่ item มานำเสนอนะ เดี๋ยวเปิด item ให้ดูอีกรอบแล้วกันเผื่อคนถาม item ก็เซตนี้นะ ที่ผมลองเอามาเล่นนะ มันก็ไม่มีอะไรมากที่เพิ่มชิ้นนี้มาเนี่ย ผมว่าแค่ Frost Cape มันก็เพียงพอสำหรับการไล่นะ ถ้าเพิ่มชิ้นนี้มาก็อย่างที่เมื่อกี้ที่เพื่อนๆเห็นนะ เดินแบบไม่ได้เดินนะ แบบ เคยเหมือนเดินใน ulti อลิสเนาะ แล้วก็ที่อลิสเขามีกระทา slow ประมาณนั้นเลยนะครับ นี่แค่มี buff แดงเหมือนคานเลยนะ คานเข่าออกเลยนะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลย ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้น ก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ